กับทีมธนโชติเฟอร์นิเจอร์
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายตะกร้อดับเบิลเทศกาลงิ้วภูเวียง
ทีมชมรมกีฬาอบตสงเปือยได้
2567 นะครับรุ่นประชาชนภายในนะครับ
ประกาศลงเล่นก่อนนักกีฬาเข้าสนาม
คู่แรกในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างธนโชติเฟอร์นิเจอร์ครับหน้าเฟรมเจ้าอาร์มเบอร์13เจ้าออยเบอร์21 นะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
ฝั่งนู้นเบอร์ 69เป็นเจ้าแบ็คนะครับ
เริ่ม 0-0
เจ้าเม่นเบอร์19กำลังเสิร์ฟครับไม่เข้าเส้นไม่เหยียบเส้นนะครับ เจ้าอาร์มเปิดเจ้าออยยกไปเจ้าอาร์มต้องเตะคู่ครับเป็นยังไงครับแต้มแรกขึ้นไปแล้วครับธนโชติเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ธนโชติได้แต้ม
ตอนนี้เสียตาเจ้าของทีมยังไม่เข้าพื้นที่นะครับ ถ้าเข้ามาคงจะอัดฉีดนักกีฬาหน้าดูครับ เจ้าอาร์มน่าจะเสิร์ฟหลักนะครับเสิร์ฟเองเตะเองนักเลงพอนะครับ
1-0
FC พี่หมูเด้งนะครับก็มานะครับ เจ้าแบ็กจับลากเองครับ เตะโอ้โหเตะโดนเฉือนๆครับ
ชม
มีการเรียกกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
กีฬาตำบลสงเปือย เอได้แต้ม
เจ้าอาร์มก็ไม่ได้กลัวเหมือนกันนะครับ ที่เห็นผ่านมาในรอบ16ทีมเราจะเห็นแต่ตะกร้อใบนะครับตอนนี้เริ่มมีตะกร้อส่งเสียงกันแล้วนะครับ
1 เท่า
1-1ครับ เจ้าเมนเสิร์ฟครับ เสียครับเจ้าอาร์มเปิดหัวเจ้าออยยกไปโอ้โหสวยครับ เจ้าอาร์มเรียกแล้วครับมาเลยครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
แลกกันแต้มต่อแต้มก็ไม่มีกลัวครับ ต้องดูว่าเจ้าออยจะฟอร์มผีเข้าหรือเปล่านะครับ ลงไป3แมตช์แล้วนะครับ
2-1
เสิร์ฟได้แต้มจากลูกเสิร์ฟเนี่ยถือว่าโอเคดีมากๆนะครับเจ้าแบ็คเปิดหัวลากไปลากเองไป เขี่ยออกโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ได้แต้มจากลูกเสิร์ฟผู้ไม่ทันขาดคำเลยครับเจ้าอาร์ม เผาเครื่องเจ้าแบ็คไปเรียบร้อยแล้วนะครับ FC หมูเด้งวันนี้ครับเจ้าจูน
3-1
3-1ครับเจ้าอาร์มเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปเจ้าแบ็คเปิดหัวลากได้ไหมเจ้าเม่นเปิดไกล เกี่ยวโอ้ยเสียดายครับน่าเสียดายตะกร้อวิธีตะกร้อในตรงเท้าเจ้าอาร์มนะครับแต่ยิงไกลไปหน่อยนึงนะครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
ต้องวัดกันที่ลูกต่อลูกเลยนะครับความได้เปรียบยังอยู่ที่ฝั่งของธนโชติเฟอร์นิเจอร์นะครับ
2-3
เสียตาเข้าพื้นที่แล้วนะครับเจ้าของทีมนะครับ เจ้าอาร์มเปิดซ้ายเจ้าออยยกไปโอ้โหงามครับเจ้าอาร์มแต่ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
ลูกออกครับ
ตะกร้อออกครับ โอ้โหเจ้าอาร์มเตะเปิดหน้าเท้าเกินไปครับ
ชมรม กีฬาสงเปือยเอได้แต้ม
ทุกอย่างกลับมาเท่ากันแล้วครับ เจ้าอาร์มกลัววัดหัวเน็ตเกินไปนะครับ
3 เท่า
ลูกเตะลูกยาวเลยครับแต้ม3-3เจ้าเม่นเสิร์ฟมาครับ โอ้โหนี่ก็แจกไปเลยครับแต้มครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟมันต้องดีก่อนนะครับ rally point นะครับ เสิร์ฟเสียเสียแต้มนะครับ เสิร์ฟได้ดียังมีโอกาสยื้อนะครับ
4-3
4-3โยงหลังครับเจ้าแบ็คเปิดหัว เจ้าเม่นตามมายกเจ้าแบ็คตีหัวโอ้โหดีครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
มันครับบอกว่ามันแน่นอนครับ รอบ8ทีมสุดท้ายคู่แล้วก็ไฟลุกแล้วครับ
4 เท่า
4-4ครับ เจ้าอ้อยจากหลังเท้าเจ้าอาม ไรครับอะไรครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
เจ้าออยเจ้าอาร์มเดินมาถามเลยว่าอะไรครับ โอ้ยเกือบแตกครับเจ้าออยดีที่เจ้าอาร์มช้อนทันครับมันจริงๆครับ รอ8ทีมสุดท้ายครับผม
5-4
5-4เจ้าอาร์มเสิร์ฟ ไปเจ้าเม่นจับซ้ายยกมา เจ้าแบ็ค โอ้โหเตะแป๊กครับยังดีที่ยังลงสนามครับยังลงในกรอบครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
คู่นี้มันครับมันครับ เจ้าออยก็มา top form ครับวันนี้ครับ
5 เท่า
5-5ครับ เจ้าอาร์มจับเจ้าอาร์มยกเจ้าอาร์มเตะโอ้โหลากเมเข้าครับ มีความผิดพลาดให้เห็นแล้วครับสำหรับธนโชติเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
ได้แต้มจากลูกเสิร์ฟนะครับ แต้มอย่างต้นเกมอยู่ครับ ความผิดพลาดมีให้เห็นทั้งคู่ครับเจ้าแบ็คก็เตะเสียเหมือนกันเจ้าอาร์มก็เตะเสียครับ
6-5
ยังไม่เจอเกมเกี่ยวนะครับ เจ้าออยตักโอ้โหครับเสิร์ฟเสียครับ
เสียครับ ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ไม่น่าเสียลูกจากอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าอาร์มจะเสิร์ฟให้ดูว่าเสิร์ฟไปถูกต้องมันเป็นยังไงนะครับ
6
แต่แอดมินยอทีไรพลาดทุกคนนะครับ
เท่า
ยึกยักหลอกจังหวะนึงเจ้าแบ็คโอ้โห
ลูกออก
แต่ก็ออกหน่อยนึงครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
เสิร์ฟดีแล้วนะครับ แต่ลูกมันมุดลงช้าเกินไปครับ ต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับเดินทางมาสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ตะกร้อดับเบิลรุ่นประชาชนภายในนะครับเทศกาลงิ้วภูเวียง 2567 อยู่กับแอดชัยสละแอดมินเจ้าสำราญนะครับ
7-6
เจ้าเมนเสิร์ฟมาครับ เจ้าอาร์มเปิดหัวเจ้าออยยกไปโอ้เจ้าอาร์มตีหัวโอ้โหก็กินเหมือนกันครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
เจ้าอาร์มมีความมั่นใจครับออยอาร์มคู่หูขวางนรกนะครับ คู่หูนี้กินเจ้ากล้องกับเจ้าเวฟมาแล้วนะครับ
7 เท่า
7-7ครับ เจ้าอาร์มผ่านกลางเจ้าเม่นจับซ้ายยกมา เจ้าแบ็คเตะโอ้โหเกือบไปครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
คู่ขี้สูสีนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะมีความละเอียดมากกว่ากันเท่านั้นนะครับ ชมรมกีฬาตำบลสงเปือย AB ครับท่านนายกสัญญาชาโทนะครับส่งทีมงานเข้าร่วมการแข่งขัน2ทีม
8-7
กับเจ้าออยจับเจ้าออยยุกแบบนี้ก็ต้องระเบิดลงเท่านั้นครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ยกอย่างนี้ระเบิดลงเท่านั้นครับ ช่องทางอื่นไม่มีครับ
8 เท่า
เกมกดดันนะครับ สตรีมีครรภ์ใครความดันสูงไม่ควรดูเกมอย่างนี้นะครับโยงหลังเจ้าแบ็คครับเปิดหัวมาเจ้าเม่นทำไงยกมาเจ้าแบ็คเตะเกี่ยวโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวเจ้าอาร์มครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
เตะลูกนี้ถึงกับรองเท้าหลุดเลยนะครับ รองเท้าหลุดไม่ข้ามฝั่งมาไม่เสียนะครับ
9-8
9-8คู่ขี้สูสีครับ เจ้าอาร์มเปิดเจ้าออยยกไปเจ้าอาร์ม มาโอ้ยกสั้นไปหน่อยนึงครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ดีครับเจ้าอาร์มไม่กดมากครับ ถ้าเจ้าอาร์มกดมากมีโอกาสโดนเน็ตครับโอ้โหทัดหัวเน็ตดีครับยังลงอยู่ครับ เทพีแห่งโชคชะตายังอยู่ฝั่งของธนโชติเฟอร์นิเจอร์นะครับ
9 เท่า
9-9ครับ เจ้าอาร์มเสือไปเจ้าแบ็คเปิดหัว เจ้าเบนยกมาไกล โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวเจ้าออยครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
แลกกันไปแลกกันมาครับแต่ลูกเสิร์ฟเจ้าแบ็คค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ต้องดูให้ดีครับ กำลังเกี่ยวเข้าครับแอดแล้วก็เกี่ยวต่อไปนะครับพ่อไหมครับ10-9ครับลูกเสิร์ฟของเจ้าแบ็คค่อนข้างดีครับ
10-9 ลูกออกธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
เสิร์ฟจี้แบบแบ็คให้มันเปิดนะ เหมือนที่เคยได้แต้มนะ
10 เท่า
10 เท่าครับใครจะได้11ก่อนเปลี่ยนฝั่งนะครับโยกไปเจ้าแบ็คเปิดจะอาบตามยกตีหัว โอ้โห โอเวอร์เน็ตไหมครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้มนักกีฬาเส้นหลัง
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
เปลี่ยนแดน
โอ้11-10ครับ สลิปสตรีมมิ่งครับ
คู่ที่สองนะครับ
ระยะห่างที่ดีที่สุดต้องไม่เกิน1 แต้มนะครับ
ต้นปาล์มเอ พบกับชายปื้มนะครับ
คู่ที่2ต้นปาล์มเอพบกับชายปลื้มเข้าพื้นที่
เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ
เช็คดูแล้วต้นปาล์มเอเข้าพื้นที่แล้วครับ ส่วนชายปลื้มนี้ยังไม่เห็นนะครับแต่ยังพอมีเวลาครับ รอคู่นี้จบก่อนนะครับ สมัครปีนี้รอเตะปีหน้าได้ป่ะครับ ก
นักกีฬาพัก
็ไม่ถึงปีหน้าครับมีรายการอยู่ครับเดี๋ยวแอดจัดรายการมันๆให้เตะนะครับ
ตอนนี้มองไปทาง หน้าสพก็เห็นทีมชายปื้ม
อยู่คุยกับทีมงานแล้วน่าจะเป็นประมาณสักช่วงปีใหม่ครับ
กำลังยืดเหยียด
จะหารายการให้นักกีฬาได้มาวาดลวดลายแสดงกล้ามด่ากันอยู่อีกครับ
อบอุ่นร่างกาย
เห็นมีพวกพลังเยอะเหลือเกินนะมาโชว์หน่อยนะครับ สนามนี้ไม่ต้องห่วงครับดิบเถื่อนมาก <laughs> มีทุกอารมณ์ครับ โหดมากครับ ไม่ดิบเถื่อนยังไงครับแอดเอาของมาขายโดนขโมยถ่านไปทั้งถุงครับโหดจริงๆครับเจ้าถิ่นแรงครับ ขนาดอยู่กับสนามยังโดนขโมยครับ โคตรโหด
เชิญนักกีฬาครับ
11-10ครับชมรมกีฬาตำบลสงเปือยครับคุมความได้เปรียบอยู่นิดนึงครับ แต่เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
ทีมชมรมกีฬาตำบลสงเปือย
ฝ่ายรับก็มีโอกาสที่จะล็อกได้ครับแต้มเท่ากันเหมือนกันนะครับ
จะร่วมเล่นต่อนักกีฬาพร้อม 11-10
11-10เจ้าแบ็กเสิร์ฟไปเจ้าอาร์มเปิดเจ้าอาร์มลากเอง เจ้าอาร์มลากเองไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ ได้แต้ม
เจ้าอาร์มก็ผิวดีจริงๆครับหลากหลายทุกท่าครับ ยังไม่เคยเห็นแต่เจ้าอาร์มซันแบ็กเท่านั้นเลยครับ ทีมงานน้องๆจากทางหนองเรือนะครับ11-11ครับ
11 เท่า
เจ้าอาร์มเสิร์ฟไปไหนดี เสิร์ฟมาตัดมาเจ้าแบ็กเปิดเจ้าเม่นตามยกเจ้าแบ็ก โอ้เกือบโดนเกี่ยวเจ้าอาร์มครับเฉียวไปเฉียวมานะครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
12 เท่า 13-12 นี่ยังไม่มีเกมเกี่ยวให้เห็นเลยนะครับ จะไปเกี่ยวกันตอนไหนครับ
12-11
เจ้าออยเผาโอ้เจ้าออยแตกลูกเสิร์ฟเจ้าแบ็คครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
อย่างที่เรียนแจ้งครับลูกเสิร์ฟเจ้าแบ็คค่อนข้างอันตรายนะครับ
13-11
13-11ครับ เจ้าออยจับเข่ายกมาเจ้าอาร์มต้องเตะเรียกความมั่นใจเข้ามาเกี่ยวหลังเท้าทันไหมทันเจ้าแบ็คโอ้โห เจ้าอาร์มตีหัวไม่ตายนะครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
ยังตามไปยกมาทันนะครับ ต้องชื่นชมครับไวจริงๆครับ เริ่มขยับห่างโชว์ความเก๋าให้เห็นแล้วนะครับทางชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอครับ
14-11
เจ้าอาร์มเตะโอ้โหผิดพลาดยาวเลยครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
พอแต้มห่าง 3แต้มนี่ก็คือความผิดพลาดเริ่มเข้ามาเยอะครับสำหรับทางธนโชติเฟอร์นิเจอร์นะครับ ต้องสู้ครับตะกร้อแต้มไหลครับ
15-11
ล็อกได้เสิร์ฟได้ก็ขยับเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ เจ้าออยเปิดหัว ยกมาเจ้าไก่ยังเกี่ยวได้ครับโอ้โหเกือบเกี่ยวครับยังเตะได้ครับเจ้าอาม
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ออยหนองแสงสู้ๆครับต้องสู้ครับ ทางเลือกอื่นไม่มีครับ ต้องสู้เท่านั้นครับ
12-15
12-15ครับเจ้าอามเสิร์ฟเจ้าแบ็คเปิดเจ้าเม่นยก เจ้าแบ็คเตะ ลูกเกือบหน้าเน็ตเลยครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
ลูกนี้เจ้าแบ็คมีหน้าที่ สัมผัสตะกร้อให้โดนนิดหน่อยก็ข้ามแล้วนะครับ
16-12
16-12 4แต้มครับ
เสียครับ ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
เจ้าแบ็คพยายามจะเสิร์ฟที่6 นาฬิกานะครับสกรูเต็มเหนียวเลยครับ
13-16
ทำเป็นเล่นไปนะครับได้แต้มนี้14ก็มีหนาวนะครับเจ้าแบ็คเปิดหัวเจ้าเม่นยกไป แบ็คไปครับโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับเจ้าออย
ชมรมกีฬา
ยื่นขามาไม่ถึงครับ
ตำบลสงเปือยได้แต้ม 17-13
11-13ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ 17-13ครับขออภัยเจ้าอามเปิดเจ้าออยยกไงต้องเปิดมาครับโอ้โดนเกี่ยวหลังเท้า เจ้าเม่นเตะครับโอ้โหแล้วเปิดตรงเจ้าอามเอาไม่อยู่ครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
เห็นไหมครับพอแอดมินพูดว่าไม่มีเกมเกี่ยวมาก็เกี่ยวกันรัวๆเลยครับ มีแซวเลยครับทำไมเจ้าเม่นเกี่ยวง่ายจังครับ
18-13
18-13ครับ ยอดโอ้โหลูกเสิร์ฟสกรู6 นาฬิกานะครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ถ้าเป็นสนุกก็แทงสกรูที่6 นาฬิกานะครับ
14-18
14-18 4 แต้มครับเจ้าอามต้องมาครับเจ้าเม่นจับยกไป เจ้าแบ็คโอ้โหไม่ข้ามได้ยังไงครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ยกสวยเกินไปนะครับ เจ้าแบ็คเตะเสียเลยครับ
15-18
15-18ครับ เจ้าอามสืบมาเจ้าเม่นเปิดหัวยกไปให้เจ้าแบ็ค ยกไหลเกือบหน้า
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับปลายทางรอบ4ทีมสุดท้ายครับเห็น ตัวลางๆแล้วครับเริ่มเข้มขึ้นมาแล้วครับ
19-15
เจ้าออยเปิดหัวยกมาเจ้าอาร์มเตะโอ้ยโดนเต้าเม่นเต็มๆครับต้องขอโทษขอโพยกันนะครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม16-19
16-19ครับ เจ้าอาร์มสืบมาเจ้าแบ็คเปิดหัวเจ้าเม่นยกไป ไกลหน่อยครับ เกี่ยว ยังเอาตัวรอดไปได้ครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้ม
แมตช์พอยต์ครั้งแรกของทางชมรมกีฬาตำบลสงเปือยนะครับขึ้นแท่นแล้วนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม
20ครับมาไหลช่วงปลายเกมครับ20-16ครับ
20-16
จะเอาให้ได้จริงครับลูกนี้ครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
จะเอาให้ได้จริงครับลูกนี้ครับ
17-20
แต้มหลายครับแต้มหลาย 17-20 เจ้าอาร์มเสือมาเจ้าแบ็กจับซ้ายเจ้าเม่นยกไปเจ้าแบ็ก ไปโอ้ยครับทำเป็นเล่นไปนะครับ
ธนโชติเฟอร์นิเจอร์ได้แต้ม
ยังมีโอกาสอีกเยอะครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยขอเวลานอก
จะกลายเป็นเหมือนสงเปือย ทีมบีหรือเปล่าครับเมื่อวานเกือบประตูรอดไม่ได้
ทดสอบทดสอบ เชิญนักกีฬาครับ นักกีฬาพร้อม 18-20
18-20 เจ้าอาร์มต้องการ2แต้มเพื่อมาดิวครับเจ้าอาร์มสืบมาเจ้าแบ็กจับเจ้าเม่นยกไป ไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับธนโชติเฟอร์นิเจอร์ครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยได้แต้มเกมครับ
ผลการแข่งขันกลายเป็นทีมชมรมกีฬาตำบลสงเปือยชนะไปด้วย
ผลการแข่งขัน ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเอชนะทีมธนโชติเฟอร์นิเจอร์
สกอร์ 21-18 นะครับ
ด้วยสกอร์ 21-18 นักกีฬาสัมผัสมือ
ทุกท่านที่ติดตามรับชม คู่แรกในรอบ 8ทีมสุดท้ายนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีมครับ